ฮัลโหลสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับ Ken ที่ Gear Up ครับ วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาดูรถที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นะครับ Mercedes EQB นะครับ รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นที่ 2 ของ Mercedes-Benz ประเทศไทย ต่อจาก EQS รุ่นนี้จะมีการนำไปโชว์ตัวที่งานมอเตอร์โชว์อย่างแน่นอนที่บูธ A19 นะครับ ปีนี้ Mercedes-Benz ย้ายบูธนะครับ รถคันนี้เนี่ยเปิดตัวมาในงานที่เป็นงานแถลงข่าวประจำปีของทาง Mercedes-Benz นะครับในประเทศไทย ซึ่งเขาบอกเลยว่ารถในกลุ่ม EQ ของเขาเนี่ยปีที่แล้วโตขึ้นตั้ง 124%และรถรุ่นที่ขายดีคือ EQA และรุ่นนี้ครับ EQB นะครับยอดขายในไทยเองของ Mercedes-Benz เมื่อปีที่แล้วก็โตถึง 34%นะครับส่งมอบไปกว่า 13,000 คันเลยทีเดียว และปีนี้เขาบอกว่าจะมีรถ EV เสริมเข้ามาในพอร์ตนะครับรวมแล้วเป็น 3 รุ่นด้วยกันEQS เราเห็นกันแล้วนะครับที่เป็นรุ่นใหม่ประกอบไทย 500 เนาะก็จะเป็นแพลตฟอร์มรถไฟฟ้าแท้เลยส่วน EQB คันนี้นะครับก็คือ GLB ที่นำมาเปลี่ยนให้เป็นในส่วนของระบบรถยนต์ไฟฟ้าเราไปชมรอบคันของรถคันนี้กันเลยครับ ดีไซน์กระจังด้านหน้าของตัวรถนะครับแม้จะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแล้วแต่จะเห็นได้เลยว่าเฮ้ยกระจังด้านหน้าเนี่ย Mercedes-Benz ก็ยังคงอัตลักษณ์ของตัวรถไว้ด้วยกระจังด้านหน้าในแนวนอน 2 ขีดแบบนี้นะครับแต่ว่าตัวช่องอากาศเนี่ยก็จะไม่มีอีกต่อไปไฟ Daytime Running Light ด้านหน้านะครับก็จะเป็นเส้นในแนวนอนตามฝากระโปรงด้านหน้าแบบนี้ซึ่งเป็น อัตลักษณ์ของรถในกลุ่ม Mercedes EQ อยู่แล้วนะรวมถึงวงล้อ 20 นิ้วของเขานะครับจะเป็นล้อที่มีดีไซน์เหมือนกับใน EQS เลยสวยเลยนะครับ 20 นิ้ว มีชิ้นการตกแต่งนะครับในสไตล์รถที่เป็น crossover ด้วยพลาสติกสีดำด้านตั้งแต่กันชนด้านหน้านะครับยาวไปตลอดทั้งคันเลยแต่ก็จะเสริมความหรูหรานะครับด้วย part ที่เป็นตัวโครเมียมแต่ก็ไม่ใช่โครเมียมที่เงาจนเกินไปออกจะแบบปัดๆด้านๆสักนิดหนึ่งเนาะมีในส่วนของราว rack หลังคาอลูมิเนียมมาให้ด้านหลังฝากระโปรงด้านท้ายครับเปิดปิดด้วยไฟฟ้า แล้วก็มีพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยที่ถือว่ากว้างพอสมควรเลย ห้องโดยสารตอนหลังนะครับ ในตัวรถของ EQB เนี่ยพอมันเป็นด้วยราคา 3 ล้านกว่าเนี่ยภายในก็จะดูหรูหราขึ้นมานะครับหุ้มหนัง Artico นะครับเดินตะเข็บสีแดงมีในส่วนของที่เป็นไมโครไฟเบอร์ที่เป็นสีดำนะครับหรือเทาเข้มแบบนี้บ้านเราเรียกเข้าใจง่ายๆก็คือ หนังกลับนั่นเองแต่ว่าลำโพงเนี่ยเท่าที่เห็นนะไม่ได้ Harman Kardon นะ3 ล้านแล้วนะคุณผู้ชมชิ้นการตกแต่งเป็นพลาสติกนะครับตัวเบาะนั่งด้านหลังเนี่ยสามารถที่จะปรับพับได้แบบ 60-40 แล้วก็เนี่ยครับ ปรับเอนได้นะเอนได้ตามสะดวกตามสบายแต่ว่าด้วยสรีระของเบาะนั่งนะครับเท่าที่ดูเนี่ยน่าจะนั่งไม่สบายเท่าไหร่หรอกสำหรับคนที่ตัวสูงขายาวเพราะว่า ตัวเบาะรองนั่งของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแฟลตแล้วก็แบนเลยทีเดียว แต่ดีไซน์ถือว่าสวยใช้ได้นะครับ มีแอร์สำหรับห้องโดยสารตอนหลัง และแน่นอนครับ USB-C 2 ตำแหน่งสำหรับห้องโดยสารตอนหลัง หลังคาด้านบนครับ เป็น Panoramic Sunroof ที่แบ่งเป็น 2 ตอนแบบนี้เนาะ ปรับต่างๆด้วยไฟฟ้านะครับ ส่วนห้องโดยสารตอนหน้าครับ คุณผู้ชมก็จะได้หน้าจอ 10.25 นิ้ว 2 จอนะครับ ต่อกัน MBUX 6 ของเขานะครับ แล้วรวมถึงครับ Ambient Light 64 เฉดสีนะครับ ทำให้เรารู้ได้เลยว่าเนี่ยยังเป็นรถในเจเนอเรชันก่อนของทาง Mercedes-Benz นะครับ เพราะว่าพวงมาลัยยังเป็นพวงมาลัย AMG ที่เป็นดีไซน์ในเจเนอเรชันก่อนหน้านี้อยู่นะครับ รวมถึงหน้าจอที่ต่อแบบนี้ทำให้รถคันนี้มันไม่ได้มีในส่วนของ HEPA หรือว่าตัว Energize ที่ช่วยกรองอากาศกรอง PM ได้ดีเท่ากับพวก EQS นะครับ พวงมาลัยของรถคันนี้นะครับจะหุ้มด้วยหนัง Nappa เห็นไหมอย่างที่บอกพอมันราคาขนาดนี้บางอย่างก็ดูหรูหราขึ้นมาเลยทีเดียวเชียวนะครับตัว Paddle Shift เนี่ยก็ยังคงมีนะครับเป็น Galvanized Steel แต่ว่าไม่ได้เป็น Paddle Shift ที่สับเกียร์นะแต่เป็นตัวควบคุมในส่วนของระบบ Regenerate ของตัวรถนะครับในรถ EV เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการ Regenerate ไฟในเวลาที่เราถอนคันเร่งหรือเหยียบเบรกเนี่ยเพื่อช่วยให้ระยะทางการใช้งานเนี่ยเพิ่มขึ้นอาจจะไม่มาก แต่ว่าพลังงานที่เราปล่อยออกไปเนี่ยมันไม่สูญเปล่าซะทีเดียวนะครับรถคันนี้ครับจะมีในส่วนของ Wireless Charging นะครับมีช่องจ่ายไฟที่เป็น USB-C ทั้งหมดมาให้แล้ว ในเรื่องระบบความปลอดภัยครับ Blind Spot Active Brake Assist ครับ Parking Package with Reverse Camera Cruise Control Adjustable Damping นะครับหรือว่าโช้คที่เป็นปรับไฟฟ้ารวมถึงครับมี Exit Warning ด้วย ส่วนเรื่องของระบบการขับขี่ครับ Permanent Excite Synchronous Motor ขับเคลื่อนที่ล้อหน้านะครับ 190 แรงม้า 385 นิวตันเมตร 0 ถึง 100 km ใน 8.9 วินาที แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน 66.5 กิโลวัตต์อาวครับ เคลมระยะการใช้งานที่ 460 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP Top Speed อยู่ที่ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ การชาร์จ DC เนี่ยรองรับกำลังอัดสูงสุด 100 กิโลวัตต์ 10 ถึง 80 ในระยะเวลาแค่ 32 นาที กับราคาค่าตัวของ Mercedes EQB คันนี้ 3,020,000 บาทครับ ชมตัวเป็นๆได้ที่งานมอเตอร์โชว์บูธ A19 นะ ปีนี้ Mercedes-Benz ย้ายบูธในงานมอเตอร์โชว์นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ